ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยันชัดมีทีเด็ดสยบอินโดเข้าชิงซีเกมด้านมาโน่ยกนี่คือคู่ต่อสู้แกร่งสุดเหนือทัพเหงียนขณะที่มาดามแป้งพร้อมประจำการด้านเวียดนามมองข้ามมาเลฝันถึงรอบชิงแล้วตั๋วพุ่ง สิบเอ็ด ล้านดองสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมในส่วนของทีมชาติไทยกันหน่อยแต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่จะมีคิวลงสนามในรอบรองชนะเลิศนะครับด้วยการพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมแข่งขันกันเวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันเกมนี้เป็นบททดสอบครั้งสำคัญของมาโน่และทีมชาติไทยชุดซีเกมเพราะอินโดนีเซียชุดนี้ไม่ธรรมดาแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติไทยแน่นอนแต่ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทยและตัวมาโน่เองก็มั่นใจนะครับซึ่งสภาพร่างกายนักเตะทุกคนเนี่ยมาโน่มีวิธีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีมากๆแล้วก็สภาพจิตใจดีทุกคนพร้อมแล้วนะครับที่จะลงเล่นในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียในรอบรองนะครับนักเตะทุกคนยืนยันเลยนะครับว่าพร้อมจะใส่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพาทีมชาติไทยเข้าชิงและไปคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองซีเกมฝากแฟนบอลชาวไทยให้ได้มากที่สุดนะครับล่าสุดมาโน่โพกิ้งนะครับเขาออกมาเปิดเผยเรื่องของทีเด็ดของทัพช้างศึกที่จะใช้สยบทีมชาติอินโดนีเซียนะครับมาโน่บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีทีมนักวิเคราะห์ที่ดีที่สุดในเอเชียอยู่และสามารถนำข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาให้กับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่นักวิเคราะห์ที่ทีมชาติไทยมีที่เขานำมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลสำคัญในการเจอกับอินโดนีเซียนะครับซึ่งสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ข้อมูลแบบนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าเขามีจุดเด่นตรงไหนเจาะตรงไหนถึงจะได้ประตูเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีและผมก็ไปถามพี่ออฟมาเขาบอกว่านักวิเคราะห์ข้อมูลของทีมชาติไทยชุดนี้เก่งมากๆทำงานกับมาโน่มานานเพราะฉะนั้นเรื่องของข้อมูลอินโดนีเซียไม่ต้องห่วงมาโน่โพกิ้งมีอยู่เต็มที่แล้วนะครับขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยมาโน่ยอมรับว่าถึงแม้ว่าเขาจะมา scout ฟอร์มทีมชาติไทยถึงสนามในเกมที่ชนะสปป.ลาวแต่เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้จะรู้อะไรมากเพราะทีมชาติไทยใช้คนละชุดในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียเลยนะครับก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมที่น่าสนใจนอกจากนี้มาโน่โพกิ้งยังกล่าวชื่นชมอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ยอมรับว่านี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือบทสัมภาษณ์ของมาโน่ต่างๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างให้เกียรติคู่ต่อสู้พอสมควรจริงๆนะครับต่างกับคนอื่นๆนะมาโน่บอกว่า อินโดนีเซียเขายอมรับเลยนะครับเป็นทีมที่เล่นได้ดีที่สุดในรอบแรกเผลอๆเล่นดีกว่าเวียดนามตอนแรกเนี่ยที่แพ้เวียดนามเพราะผู้เล่นยังมาไม่ครบแต่หลังจากนั้นพอผู้เล่นมาครบฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมสุดๆมีผู้เล่นอายุน้อยเป็นแกนหลักอยู่ด้วยกันมานานเล่นเข้าใจกันโค้ชชินแตยังก็มีแท็กติกวิธีการที่น่าสนใจอินโดเป็นทีมพลังหนุ่มวิ่งไม่หยุดตลอด เก้าสิบ นาทีเพราะฉะนั้นเป็นทีมอันตรายต้องเตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้ก็มีแผนที่จะรับมือไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือดูจากสีหน้าแววตาของมาโน่โพกิ้งถือว่าพร้อมนะครับแล้วเขาก็มั่นใจเหมือนกันว่าจะพาทีมชาติไทยเราผ่านอินโดนีเซียไปได้เพราะใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ย มาโน่โพกิ้งก็มีประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วนะครับและอีกอย่างคือทีมชาติไทยในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะเราเนี่ยอยู่ที่สนามฝึกซ้อมเดิมอยู่ที่สนามแข่งขันเดิมอยู่ที่โรงแรมเดิมต่างๆไม่ต้องเปลี่ยนต่างกับอินโดนีเซียที่เขาต้องเดินทางมาต้องเปลี่ยนสนามฝึกซ้อมต้องเปลี่ยนสนามแข่งขันทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีความคุ้นชินมากกว่าเพราะเราแข่งที่นี่มาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะมุ่งมั่นเต็มที่ผมว่ารูปเกมอ่ะไม่ออกมาเหมือนนัดเจอสปป.ลาวแน่นอน เพราะว่าทีมชาติไทยจะใช้ตัวหลักกลับมาเจ้าเตอร์วิรเทพชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชแล้วก็มีหลายๆคนนะครับเอกนิษฐ์เบนเดวิดวรชิตผมว่าคุณภาพเรายังโอเคแต่ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเวลาไทยเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเราเจอกันบ่อยมากๆในฟุตบอลซีเกมนะเจอกันมาเนี่ย สี่สิบห้า ปีเนี่ยแข่งขันกันไป ยี่สิบสอง นัดนะสำหรับทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยย้อนกลับไปในซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยไทยเราแพ้อินโดนีเซียไปศูนย์ต่อสองนะและครั้งนั้นเนี่ยไทยตกรอบแรกนะครับขณะที่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเสมออินโดนีเซีย หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เห็นไหมว่าสองนัดหลังสุดไทยเราไม่ชนะอินโดเลยคือถ้าชนะครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยไทยชนะอินโดนีเซียขาดลอย ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับโดยฟุตบอลไทยเจอกับอินโดนีเซียในซีเกมเนี่ยเจอกันทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดเนี่ยไทยชนะ สิบสี่ เสมอ หก นัดอินโดนีเซียเนี่ยชนะไปเพียงแค่ สอง นัดนะครับ แล้วก็ไทยเนี่ยยิงได้ สี่สิบเก้า ประตูอินโดนีเซียยิงได้ สิบสี่ ประตูอินโดนีเซียที่ชนะไทย สอง นัดเนี่ยมันเกิดขึ้นคือในปีล่าสุดก็คือปี สองพันสิบเก้า อ่ะที่ชนะ สองต่อศูนย์ แล้วก็ย้อนกลับไปก็คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่ชนะไทยเนี่ย สามต่อหนึ่ง แต่ไทยเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยในรอบแรกเนี่ย คือถ้าไทยแพ้ใครไทยตกรอบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเจอกันในรอบรองชนะเลิศเนี่ยไทยจะมีผลงานดีนะครับเคยเจอกันเมื่อปี สองพันห้า ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยในรอบรองนะครับไทยชนะอินโดไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกันคือปี สองพันหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งเนี่ยไทยก็ชนะสองต่อหนึ่งแล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยไทยก็ชนะอินโดหนึ่งต่อศูนย์ปกติไทยไม่ค่อยเจอกับอินโดในรอบรองนะครับแต่เจอกันทีไรเนี่ย ชนะหมดเลยคือถ้าเกิดไทยเจออินโดรอบรองหกครั้งในซีเกมชนะทั้งหกครั้งนะครับยิงได้สิบเจ็ดประตูแล้วก็อินโดนีเซียยิงเราได้แค่สองประตูนะครับก็ถือว่าน่าสนใจหรืออย่างสถิติตรงนี้น่าดูอย่างมากถ้าเกิดไทยเราเนี่ยผ่านอินโดนีเซียได้เนี่ยโอกาสคว้าเหรียญทองก็มีค่อนข้างสูงเพราะสถิติบอกมานะครับเพราะว่าในรอบรองไทยผ่านอินโดหกครั้งเนี่ยผ่านเข้าไปได้เหรียญทองถึงห้าครั้งด้วยกัน ก็ถือว่าสถิติค่อนข้างข่มอินโดนีเซียนะสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยแต่ก็ห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดนะครับนอกจากนี้มีคนสอบถามถึงมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมาว่าอาการของมาดามแป้งเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุไปโดนศอกของพี่ตองกวินตอนนี้มาดามแป้งไม่ได้เป็นหนักมากนะครับแล้วก็ถือว่าสภาพอาการเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆและมาดามแป้งล่าสุดยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเหมือนเดิมตอนนี้ดีขึ้นมากและจะอยู่เคียงข้างทีมชาติไทยต่อไปในรอบรองจนถึงรอบชิงนะครับอันนี้เป็นจากมาดามแป้งออกมาเปิดเผยนอกจากนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางทีมงานที่ไปเกาะติดทีมชาติไทยเนี่ยได้เขียนถึงมาดามแป้งเขาได้พูดถึงจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุที่ไม่มีใครตั้งใจอยากให้เกิดเนี่ยซึ่งตอนนั้นน่ะทีมงานนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆเนี่ยตกใจกับเหตุการณ์นี้มากเพราะว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างอันตรายจากจังหวะที่มาดามแป้งโดนศอกพี่ตองกวินนะครับแต่พอมาดามแป้งโดนปุ๊บเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นอะไรมากแต่สำหรับมาดามแป้งเขาบอกว่าไม่ใช่ มาดามแป้งเข้าใจอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและก็ดึงสถิติลืมความเจ็บตรงนั้นแล้วโฟกัสไปที่ฟุตบอลหันมาลุยปลุกใจลูกทีมต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ลุยต่อกับทีมจนหมดเวลาแข่งขันเรื่องนี้เป็นพี่ต้อมฟิลฟอโต้นะครับที่เป็นนักช่างภาพเนี่ยที่ไปเกาะติดทีมชาติไทยแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาได้อยู่ในจุดที่เห็นแง่มุมแบบนี้หลายครั้งมาดามแป้งทุ่มเททุกอย่างจริงๆและก็จริงจังกับทุกอย่างเสมอเป็น เรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันเกี่ยวกับมาดามแป้งสปิริตของมาดามแป้งสูงอย่างมากนะครับและเขาก็พร้อมจะไปประจำการเหมือนเดิมไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยทุกคนในการแข่งขันซีเกมหนนี้นะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยในการพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่มาฝากกันนะครับจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สี่โมงเย็นติดตามกันให้ดีๆนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะประมาณนี้เรื่องของทีมชาติไทย จากนั้นนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยจะเข้าไปพบกับทีมชาติมาเลเซียเวียดนามกับมาเลจะแข่งหลังไทยนะครับจะแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มตรงเพราะทางฝ่ายจัดของเวียดนามเนี่ยปรับเวลาต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยโฟกัสเวียดนามแบบเต็มที่ก็มีด้วยนะครับคือตั้งแต่พอเวียดนามรู้ว่าจะเจอกับมาเลเซียเนี่ยณตอนนี้นะครับจากสื่อเวียดนามรายงานออกมาตรงกันว่าปาร์คฮังซอมีอาการผ่อนคลายมากขึ้นเห็นไหมไปตกปลา แล้วก็ไม่เครียดเหมือนตอนที่จะรู้ว่าต้องเจอทีมชาติไทยแต่พอไม่ได้เจอทีมชาติไทยในรอบรองเนี่ยปาฮังซอสีหน้าแววตายิ้มแย้มสดใสมีความสุขไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เพราะเวียดนามหนเนี้ยเขาพูดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยกลัวทีมชาติไทยแค่ทีมเดียวทีมอื่นเขาไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเคยทำแสบกับเวียดนามไว้เยอะทำให้นะตอนนี้เวียดนามค่อนข้างที่จะโฟกัสแล้วก็ปาฮังซอให้อิสระนักเตะเต็มที่เหมือนกันในการเจอกับมาเลเซียนะครับแต่เขาก็ไม่ประมาทเพราะว่าเกมนี้ก็สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติว่าเวียดนามโดนมาเลเซียตกรอบเนี่ยผมบอกเลยนะว่าจะเป็นเรื่องดราม่าทั้งประเทศเวียดนามแน่นอนเพราะฉะนั้นปาฮังซอก็ติวเข้มนักเตะระดับหนึ่งเลยนะครับแต่เขาก็ยอมรับว่าเจอกับมาเลเซียเนี่ยเขาก็มั่นใจเลยนะครับว่าเขาจะชนะได้นะตอนนี้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยมองไปถึงรอบชิงชนะเลิศและไปหาตั๋วรอบชิงกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเวียดนามจะผ่านมาเลเซีย รอดูนะถ้าเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะบอกเลยว่าเงียบกริบกันทั้งประเทศแน่นอนนะครับขณะที่ตั๋วเข้าชมเกมระหว่างเวียดนามกับมาเลเซียนะตอนนี้ราคาตั๋วผีเนี่ย พุ่งทะลุไปใบละสิบเอ็ดล้านดองแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ตกตกใบละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคือถ้าเกิดไทยเจอกับเวียดนามในรอบรองเนี่ยผมบอกเลยนะแฟนบอลไทยจะไม่ได้ตั๋วเข้าชมแน่นอนเพราะเวียดนามเขาโก่งราคาด้วยแล้วเขาก็ซื้อกันไปเต็มหมดแล้วแต่ที่ไทยเราไม่ได้ไปเจอรอบรองกับเวียดนามก็ถือว่าโอเคเรามาเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยแฟนบอลก็สามารถเข้าชมฟรีแฟนบอลไทยก็ไปดูได้แบบไม่มีปัญหาเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับทัพช้างศึกแต่ผมเชื่อนะถ้าเกิดไทยผ่านก็ไปชิงกับเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องของราคาค่าตั๋วตั๋วต่างๆเพื่อจะกันไม่ให้แฟนบอลชาวไทยไปดูแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นก็รอติดตามนะครับก็รอดูแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งเวียดนามกับทีมชาติไทยจะผ่านเข้าไปพบกันในรอบชิงหรือเปล่าถ้าเกิดผ่านเข้าไปเจอกันได้ผมบอกเลยเกมนี้มันคือเกมหยุดอาเซียนอย่างแท้จริงและน่าดูอย่างมากนะครับแต่ผมก็เชียร์ให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงให้ได้ล้มอินโดให้ได้ส่วนเวียดนามกับมาเลผมเจอใครก็ได้ครับ พูดตามตรงครับเจอใครเราก็มีคุณภาพที่ดีแต่เอาจริงๆนะอยากจะแก้มือมาเลเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามาเลเจอไทยนะตอนนี้ผมว่าไทยเราก็ดูดีเหมือนกันนะอ่ะก็รอติดตามว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคู่ชิงในฟุตบอลซีเกมหนนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยที่ผมนำเรื่องราวมาฝากกันฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ